สังเกตได้เลยว่าการทำ auto เอช ดี อาร์ ออกมาได้ดีทั้งสองเลนส์เลยนะครับ สีสันของเลนส์ macro เนี่ยดันทำออกมาได้ค่อนข้างดีซะอย่างนั้น มันไม่มีการสั่นเลย ต้องถือให้นิ่งเอา แล้วก็ต้องหรือต้องใช้ gimbal ช่วยอ่ะ กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง BurnCam นะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวกล้องสมาร์ทโฟนของตัว Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง เอส นั่นเองอ่าตัวนี้เปิดราคามาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ ตอนนี้ราคาที่ผมไปเช็คมานะใน Shopee Lazada ต่างๆนานามันอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็มาลองดูว่าในราคานี้จะสามารถสู้ตัวอื่นๆในท้องตลาดได้ไหมนะครับผมตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันก็ไม่ได้มีฟีเจอร์ฟีเจอร์หรือว่าลูกเล่นตัว ยู ไอ กล้องมาให้เลือกมากมาย ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรเยอะเพราะมันเป็นรุ่นระดับราคาประมาณนี้ด้วย แต่ว่าสิ่งที่ให้มาหลาย ๆ อย่างเนี่ยกล้องหลังเนี่ยให้มาถึงตั้ง สี่ ตัวนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide เลยเพราะว่าจะได้เปรียบเทียบดูไปเลยว่าเลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide มันมีความแตกต่างดีกว่ากันมากน้อยแค่ไหน เลนส์หลักเนี่ยเขาให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ นะแล้วก็เลนส์ ultra wide ให้มา แปด ล้าน เอฟ สองจุดสอง สังเกตได้เลยว่าภาพที่อยู่ในห้างเนี่ยสีสันต่างๆนานาพวกเป็นกระโปรงกระเป๋าเนี่ยทั้งสองเลนส์ทำออกมาได้ดีไม่ได้หนีจากกันเลย detail เนี่ยผมว่ามันคมชัดทั้งคู่เลยนะครับใช้งานได้ดีแล้วก็ ดี อาร์ เนี่ยก็สามารถเก็บรายละเอียดในส่วนมืดในในห้างเนี่ยได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็ส่วนสว่างเนี่ยก็ก็ดีเหมือนกัน ยิ่งถ้าเป็นภาพที่ย้อนแสงหนักๆเนี่ยอย่างเช่นภาพร้านปิ้งไก่ที่ผมซื้อทุกเช้าเนี่ยสังเกตได้เลยว่าการทำ auto เอช ดี อาร์ ออกมาได้ดีทั้งสองเลนส์เลยนะครับสวยงามนะแล้วขอบม่วงเนี่ยถือว่าไม่มีเลยดีกว่าเนาะเออทำมาค่อนข้างดีกว่าหลายๆแบรนด์ที่อยู่ใน rate ราคานี้นะครับสีสันของทั้งสองเลนส์เนี่ยไม่ไม่ค่อยแตกต่างกันนะคือน้อยแบรนด์มากที่สีสันเลนส์หลักแล้วเลนส์ ultra wide จะเหมือนกันขนาดนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเขาทำซอฟต์แวร์เรื่องของสีสันอะไรมาแล้วค่อนข้างดีมาก ทีนี้มาพูดถึงโหมดกลางคืนกันบ้างนะโหมดกลางคืนต้องบอกเลยว่าอันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยถ้าใน rate ราคาเนี่ยเขาจะมีโหมดกลางคืนมาให้แล้วอย่างน้อยก็เป็นโหมดกลางคืนในเลนส์หลัก แต่ว่า เอ สอง หนึ่ง เอส ตัวนี้เขาไม่มี Night Mode มาให้ เพราะฉะนั้นกลางคืนก็เลยต้องใช้โหมดทั่วไปถ่ายรูปทั่วไปในการถ่ายภาพ ตรงนี้มันก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดข้อพิจารณาเหมือนกัน จากที่ได้ลองถ่ายเนี่ยถือว่าใช้งานได้ไม่ได้เลวร้ายมากนะ แต่อาจจะเก็บรายละเอียดในส่วนไฮไลท์เนี่ยได้ไม่ค่อยดีเท่ามี Night Mode นะครับ กลางคืนแน่นอนละรายละเอียดของเลนส์หลักเนี่ยมันดีกว่า Ultra Wide แน่นอนอยู่แล้วนะครับ detail Ultra Wide เนี่ยเห็นเลยว่ามันจะ drop drop วุ้นๆเละๆไปเลย เพราะว่ามันพิกเซลมันน้อยกว่า แล้วก็ค่า F ก็แคบกว่าด้วยนะ ถ้าให้ผมแนะนำถ้าจะใช้ถ่ายกลางคืนจริงๆ ให้เน้นใช้เลนส์หลักเป็นหลักดีกว่า เพราะว่ามันยังพอยอมรับกับคุณภาพ detail การเก็บ detail สีสันอะไรได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับผมก็ ultra wide กลางคืนผมบอกเลยว่าถ่ายออกมาแล้วไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ละกันเนาะเพราะมันไม่มี night mode มาให้ไง ทีนี้ต่อไปจะเป็นภาพ macro นะ Macro เนี่ยให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านเท่านั้น ถามว่าใช้งานได้ไหมพอใช้งานได้นะ แต่ว่าถ้าซีเรียสจริงจังอาจจะใช้งานยากนะครับ ใช้งานค่อนข้างลำบากนะ แต่สีสันของเลนส์ macro เนี่ยดันทำออกมาได้ค่อนข้างดีซะอย่างนั้นนะ หมายถึงว่าสีสันเขาค่อนข้างอิ่มเอมดีนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าก็ดีมากไง เพราะว่าความละเอียดมันน้อยเนาะสองล้านเองนะครับ ก็ถือว่าใช้ถ่ายแบบขำๆได้ แล้วก็ระยะที่เข้าใกล้ได้เนี่ยมันไม่ได้ใกล้มาก มันอยู่ที่ประมาณสัก สามถึงห้า เซนอ่ะทีนี้ต่อไปเป็นการถ่ายภาพบุคคลกันบ้าง การถ่ายภาพบุคคลนะ จากที่ผมได้ลองมา คือมันเก็บรายละเอียดกล้องหน้าได้ค่อนข้างดีอ่ะ skin tone สวยใช้ได้เลย เห็น detail บนใบหน้าของตัวแบบได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปด้วย ยังเก็บ ดี อาร์ ท้องฟ้าที่อยู่ฉากหลังได้ดีอีกด้วย เอามาถ่ายไก่เนี่ยในโหมด Portrait เนี่ยก็ยังตัดขอบได้โอเคอยู่ ส่วนใครที่ชอบการเปิดโหมด Beauty ก็เปิดได้นะครับ Beauty ก็จะทำงานได้ดีนะ ไม่วุ้นจนเกินไป แต่ว่าตาจะโตไปนิดนึงนะ อันนี้โดยส่วนตัวผมผมว่ามันมันตาโตไปหน่อย ในกลางคืนครับผมก็ยังเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่ แต่การตัดขอบเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แล้ว หน้าแบบเนี่ยจะออกไปทางวุ้นๆหน่อยนะครับ ในที่แสงน้อยเนี่ยโดยรวมเนี่ยถือว่ายังรับได้นะ รับได้ถ่ายแบบสนุกสนุกได้ ภาพซูมเนี่ยแน่นอนล่ะเขาถ่ายได้เต็มที่ซูมสุดที่ แปด เท่า ซึ่งมันเป็นการซูมโดยการใช้ digital zoom นะ ใช้งานจริงได้มากน้อยแค่ไหนผมบอกเลยว่ามันแตกครับ ยอมรับเลยว่ามันแตกแล้วมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ถ้าใช้ผมว่าซูมสัก สอง พอเต็มที่เลยถ้าอยากจะซูมนะ ทีนี้หมดไปในเรื่องของ part ภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดต่อกันในเรื่องของ part วิดีโอกันดีกว่า ต้องบอกก่อนเลยว่าสเปควิดีโอเขาไม่ได้หวือหวา ไม่ได้เหมือนแบรนด์อื่นที่อัดได้ โฟร์ เค สามสิบ หรือว่า Full เอช ดี หกสิบ ตัวนี้จะอัดได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ ทุกเลนส์เลย ก็ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อยแต่ต้องบอกว่า Full เอช ดี ของเขาเป็น Full เอช ดี ที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพที่สูงนะอ่ะเรามาดูก่อนถึงเลนส์หลักก่อนเลยแล้วกันเนาะ Full เอช ดี เลนส์หลักครับผมนะไม่มีกันสั่นเลยนะถามว่าเก็บ detail ได้ดีไหมเก็บ detail ได้ดี วัดแสงได้โอเค แต่ว่ามันไม่มีกันสั่นเลย ต้องถือให้นิ่งเอา แล้วก็ต้องหรือต้องใช้ gimbal ช่วยอะแต่วิดีโอ frame rate เนี่ยดีเลยนะครับ สีสันเลยใช้ได้ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่โฟกัสเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับใช้ได้เร็วแต่ไม่ได้เร็วมากนะไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโฟกัสได้นะครับแล้วก็อาจจะมีจึ๊กบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติใน rate ราคานี้ แต่ว่าถือว่าอ่ะยังยังไม่ได้แบบไม่ถึงกระช้าเออนะครับถือว่าเกณฑ์ใช้ได้แล้วกันเนาะกลางคืนครับผมเก็บรายละเอียดได้ดี แต่ก็จะสั่นต่อมือเหมือนเดิมนะ frame rate นิ่งไม่ตกเลยอันนี้ชอบนะ คือบางแบรนด์เนี่ย frame rate จะลงไป ยี่สิบห้ามั่งยี่สิบมั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ย frame rate วิ่งที่ สามสิบ ตลอดเต็มตลอดเลย ถือว่าเป็นข้อดีนะตรงนี้เพราะว่าเวลาเราถ่ายกลางคืนถ่ายอะไรเงี้ยสั่นก็จริงแหละ แต่ว่าขอให้ frame rate มันยังคงที่อ่ะมันก็ยังพอดูอะไรได้ชัดอยู่ถ้า frame rate มันตกภาพมันก็จะไหวไปไหวมามองอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขานะครับแต่ว่าโฟกัสเนี่ยก็ยังเร็วอยู่เหมือนเดิม นะก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรตรงนี้ ทีนี้ต่อไปเป็นวิดีโอในเลนส์ Ultra Wide กันบ้าง Ultra Wide เนี่ยไม่มีการสั่นเหมือนเลนส์หลักเลยนะ มุมมองกว้างสะใจเลยนะครับ กว้างใช้ได้เลยนะ เก็บรายละเอียดได้ดี แต่ ดี อาร์ เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ต้องบอกไว้ว่าผมว่าเลนส์ Ultra Wide ใน rate ราคานี้สำหรับตัวนี้ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อ่ะต้องพูดกันตามตรงนะครับ กลางคืนนี่ก็กว้างนะ แล้วก็สั่นเหมือนเดิม เก็บรายละเอียดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะออกวุ้นๆเละๆไปเลย ถามว่าพอใช้งานได้แบบขำๆเท่านั้นเองนะ ถ้าไปใช้งานถ่ายจริงจังผมว่ามันเอามาใช้งานดูอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ กล้องหน้าครับผม มุมมองกว้างใช้ได้เลยนะ และไม่มีการสั่นนะ คือคือมันไม่มีการสั่นไง มันไม่มี อี เอส เข้ามาช่วยมันเลยกว้าง เก็บ detail ได้ดี วัดแสงดี ดี อาร์ ใช้ได้เลย ผมว่าส่วนตัวผมชอบนะครับ ใช้ได้เลยถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องถือให้นิ่งอ่ะ หรือต้องมี gimbal ต้องมีไม้จับอะไรสักนิดนึงอ่ะให้มันนิ่งนะครับ มันถึงจะดูรู้เรื่อง เพราะว่ามันมันสั่นตอบสนองสั่นต่อมือเลย แล้วก็ไม่มีแบบให้เปิดปิดกันสั่น อี เอส อะไรด้วยนะ กลางคืนเนี่ยก็ยังเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะ แต่ว่าค่อนข้างจะสั่นเหมือนเดิมพอสมควรนะ ก็คือถือว่าโอเค ทั้งพูดหมดที่พูดมาเนี่ยบอกเลยว่า frame rate เขาคือนิ่งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากลางคืนกลางวันกล้องหลังกล้อง ultra wide อะไรเป็น สามสิบ เฟรมหมดเลย ไม่ตกไม่อะไรเลย ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีนะ แต่ว่าส่วนอื่นๆที่มันเป็นข้อเสียที่ไม่มีการสั่นเอ่ย ultra wide รายละเอียด detail อาจจะไม่ค่อยดีมากอะไรก็ลองไป weight น้ำหนักกันดูลองไปชั่งใจกันดูว่าเออคุณรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องของการเก็บเสียงต้องบอกเลยว่าเก็บเสียงได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในมาตรฐานของ Samsung
ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าที่แสงน้อยครับผม ได้ที่ได้ที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ลองดูครับ มุมมองดูการกันสั่นนะ ลองดูครับว่า อยู่ที่แสงน้อยเป็นยังไงบ้าง อันนี้ถือแบบมือเดียวเลยนะ ค่อนข้างสั่นตอบสนองไวต่อนิ้วมือนะครับ
ได้ยินเสียงคมชัดดีนะ เสียงพูดเสียงอะไรเสียงรอบบริเวณรอบก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แบนจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลย อ่ะ นั้นต่อไปเราไปดู ไอ จี Story กันเลยดีกว่าเนาะ
สวัสดีครับ นี่ ไอ จี Story น้องหมีนะครับผม ลองดูว่ามัน กระตุกกระตักกระตุกกระติก
เสียค่า
งุกงิกงุ้งงิกในชีวิตเธอขนาดไหนนะครับผม
ไม่เสีย เสียค่าสิมีโปรโมชั่นเลยนะเลือกสามเวอร์ชันราคา
อ่ะ อันนี้เป็น ไอ จี Story Filter แบบ ฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมว มีกากเพชรล้อมรอบบนใบหน้านะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็น ไอ จี Story แบบมีดอกไม้แต่งหน้าปากแดง แล้วก็ใส่ ขนตาปลอมด้วยนะครับ ลองดูว่า หน้าของผมเนี่ยเหมือนเจสี่หรือเปล่า
เจสี่ เจสี่
อันนี้ฟิลเตอร์ ไอ จี Story แบบ Digi Dot นะครับ ดูว่ามัน กระตุกกระตักกระตุกกระติกกระตุกบ้างไหมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ อันนี้เป็น ไอ จี แบบเป็นฟิลเตอร์แบบ Contact Sheet นะครับผมแบ่งเป็น สาม รูป สาม สามส่วนนะ ลองดูว่า เน็ตมันจะใช้งานได้ไหม ไม่ใช่ โอเคครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นฟิลเตอร์แบบ Good Screen ครับ ซึ่ง หน้าผมจะออกแนวแบบ หวานๆ น่ารักน่ารักหน่อยนะ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy A สอง หนึ่ง S ต้องบอกเลยว่าเรื่องของกล้องเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานของ Samsung แต่ไม่ได้มีอะไรสเปคอะไรที่หวือหวาเหมือนพวกมือถือแบรนด์จีนในเรทราคาที่เท่าๆกัน ซึ่งผมมองว่าถ้าจะเน้นไปถ่ายรูปเนี่ยอาจจะถ่ายได้ผมยอมรับได้แต่เฉพาะในเลนส์หลักนะถ้าเป็นเลนส์ ultra wide เลนส์ macro หรือว่าการถ่ายวิดีโอที่มันไม่มีกันสั่นเนี่ยส่วนตัวผม ผมผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องติกันตามความจริงนะครับผมนะก็โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนาะอย่าลืมไปกดติดตามที่เพจผมด้วยแล้วก็ผมมี ไอ จี แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็ไปกดติดตามที่ ไอ จี ด้วยเดี๋ยวผมจะอัพรูปอัพอะไรต่างๆนาเข้าไปในนั้นด้วยสำหรับสายคนที่ชอบดูภาพ ไอ จี เนาะแล้วก็ TikTok เนี่ยเดี๋ยวจะเร็วๆนี้ผมจะทำแน่นอนแล้วครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยส่วนเรื่องของ ไอ จี Story ถ้าใครอยากให้ผมทดสอบฟิลเตอร์ตัวไหนยังไงก็ add เข้ามาที่ ไอ จี Story BurnCam ได้เลยแล้วก็ส่งตัวฟิลเตอร์มานะครับเดี๋ยวผมจะใช้ฟิลเตอร์เหล่านั้นที่คุณใช้เนี่ยเออทดสอบให้ว่าเฮ้ยมือถือตัวนี้หรือว่าตัวไหนๆที่อยากให้ทดลองเนี่ยมันกระตุกมากน้อยแค่ไหนมันมีความคมชัดมากน้อยแค่ไหนปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับก็กราบสวัสดีปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนด้วยนะครับผมหวังว่าจะมีอะไรดีๆสิ่งดีๆเพิ่มเข้ามาให้กับทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและ Samsung Galaxy A ยี่สิบเอ็ด S ต้องขอกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ